สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ในไร่อ้อยนะคะ พาพี่น้องเข้ามาเบิ่งอ้อยพันธุ์ใหม่ของ Rainumchok ชัยภูมินะคะ เพิ่งปลูกนะคะ พี่น้องคะ เพิ่งปลูกรุ่นแรกนะคะ อ้อยพันธุ์นี้ยังไม่ผ่านการรับรองจากกรมวิชาการเกษตรนะคะ เป็นอ้อยพันธุ์ใหม่ เฮาปลูกไว้เป็นกอค่ะพี่น้อง วางหนึ่งท่อนนะคะ งามค่ะพี่น้อง ใช้ได้เลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวรอเบิ่งนะคะ ว่าจะเป็นในลักษณะจั่งใด แต่จากที่เบิ่งนี่คือโอเคค่ะ ลำสม่ำเสมอนะคะ ลำสม่ำเสมอดี แล้วก็ต้นที่เฮาเอามาซ่อมไว้ เฮาเอามาซ่อมไว้ เพราะว่ามันบ่เกิดเนาะ เนื่องจากว่าท่อนพันธุ์เฮาเอาไว้โดนแล้วมัน ท่อนพันธุ์มันฝ่อค่ะพี่น้อง ส่วนเฮาสิได้เอามาปลูกนะ แล้วบัดทีนี้เฮาเอาต้นที่เฮาเอาไปชำไว้แก่ๆ มาปลูก รอดเบิดไหมคะพี่น้องเบิ่ง รอด นี่ ถ้าพี่น้องได้ติดตามคลิปของ Rainumchok ชัยภูมิสิเห็นว่าเฮาได้เอาอ้อยมาซ่อมตรงนี้นะคะ เบิ่ง ตอนนี้รอดเบิด กำลังแตกกอนะคะ พี่น้อง นี่เป็นอ้อยพันธุ์ใหม่ เดี๋ยวสิให้เบิ่งรุ่นแม่มันนะคะ รุ่นแรก รุ่นอ้าย บ่แม่นรุ่นแม่ดอกล่ะ รุ่นอ้าย นี่ พี่น้องว่าเป็นจั่งใดค่ะ ลักษณะคล้ายๆ อ้อยอิหยัง สวยค่ะพี่น้อง ใช้ได้เลย ใช้ได้เลยค่ะ ปลูกเป็นกอนะคะ แต่ว่าปลูกเป็นกอ ปลูกเป็นกอ แต่ว่าปลูกอันเป็นร่องนะพี่น้องนะ เบิ่ง เฮาจะปลูกอ้อยแบบนี้ เฮาปลูกเป็นร่องเป็นกอ แต่ในลักษณะแบบคล้ายๆ แบบหลุมอะ จิบอกพี่น้องว่าจั่งใด คือเฮาบ่ได้ก้นหลุม แต่เฮาวางท่อนไว้เลย แต่วางระยะห่างกันน่ะ ประมาณเนี้ยล่ะค่ะ เนี่ย ก็จั่งที่พี่น้องเห็นนะคะ ใช้ได้เลยนะคะ ลำสม่ำเสมอดีค่ะพี่น้อง ใบบ่ค่อยคล้ายนะคะ พี่น้อง บ่ค่อยคล้ายเท่ากับสีสำโรง นี่คือลักษณะหูใบนะคะ เป็นอ้อยพันธุ์ใหม่นะคะ พี่น้องคะ ยังไม่ผ่านการรับรองจากกรมวิชาการเกษตรนะคะ รอการรับรองดูนะคะ อ้อยพันธุ์เนี่ยค่ะ เป็นอ้อยคั้นน้ำนะคะ พี่น้อง เฮากะได้ชิมน้ำเบิ่งแล้วนะคะ มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นให้ลำที่พร้อมคั้นมาให้ซิมนะคะ กะได้ซิมน้ำแล้วกะโอเคค่ะ ผ่าน ถ้าผ่านคือเฮากะจะเอามาขยายพันธุ์ หรือว่าเอามาปลูกไว้ที่ไร่นะคะ ลองเอามาใส่กับดินของเฮาเบิ่ง ว่ามันจะเข้ากับดินของเฮาบ่นะคะ อ้อยแต่ละพันธุ์นะคะ พี่น้อง แต่ละกอค่ะ สวยนะคะ ใช้ได้เลยค่ะพี่น้อง อ้อยพันธุ์ใหม่ อ้อยคั้นน้ำพันธุ์ใหม่ที่ยังไม่ผ่านการรับรองค่ะ ปลูกไว้ยังบ่หลายค่ะพี่น้อง ได้แค่บ่จักแถวเอง เดี๋ยวกะสิขยายพันธุ์ต่อละค่ะ นะคะ อันนี้บ่ได้ตั้งชื่อเอง แล้วกะบ่ได้บอกว่าเป็นอ้อยชื่ออีหยังนะคะ อันนี้มันเป็นอ้อยที่บ่ทันได้รับรองนะคะ พี่น้องรอรับรองก่อน ตอนที่รับรองก็อาจสิบ่แม่นชื่อที่เฮาได้มาก็ได้นะคะ พี่น้อง ก็คือยังบ่ทันได้อยากประชาสัมพันธ์ไปเนาะค่ะ เดี๋ยวมันยี่ข้อมูลยี่ผิดพลาดนะคะ แล้วก็บ่ได้มีการตั้งชื่อเองนะคะ พี่น้อง นี่อ้อยซ่อมบ่ได้ค่ะพี่น้อง ถ้าลักษณะการแตกกอก็โอเคนะคะพี่น้อง ลำตรงสูง ใบ ลักษณะใบ ลักษณะใบก็โอเคค่ะพี่น้อง ใบสูงลิ่วเลยนะคะ อันนี้คืออ้อยได้น้ำเด้นี่ค่ะ ฝนตก ทางเฮาฝนบ่ค่อยดีปานใดค่ะพี่น้อง ระยะห่างร่องนี่ประมาณ 2 เมตรพู้นเด้นะคะพี่น้องค่ะ คุณผู้ชายเพิ่นอยู่พุ้น ใช้ได้ค่ะพี่น้อง ใช้ได้ ลำใหญ่สม่ำเสมอค่ะ แตกขึ้นมาแล้วค่ะ ในส่วนของลำน้อยนะคะ เฮาบ่ได้มีการบริหารจัดการ เฮาก็ปล่อยให้ธรรมชาติของอ้อยเขาบริหารจัดการตัวเองนะคะ นี่ก็คือลำน้อยจะบ่ใหญ่ขึ้นมา พี่น้องเห็นบ่ แต่ลำอ้อยสม่ำเสมอดี โอเคเลยค่ะ โอเคเลยค่ะ พี่น้องคะ ผ่านค่ะ ปลูกอยู่ไฮ่เฮาแบบนี้ผ่านนะคะ ทนแล้ง ถือว่าทนแล้งได้นะคะ สวยเนาะ มีบ่เกิดเยอะเลยนะคะ พี่น้อง ที่เฮาเอามาซ่อมเบิ่ง ท่อนพันธุ์มันบ่สมบูรณ์ตอนที่เฮาเอามานะคะ มันก็เลยบ่ค่อยเกิด เดี๋ยวก็ขยายเพิ่มค่ะพี่น้อง เดี๋ยวทำรุ่นใหม่ให้เบิ่งนะคะ ว่าถ้าเฮาเลือกท่อนพันธุ์ที่มันสมบูรณ์แข็งแรง อ้อยจะเป็นในลักษณะใดนะคะ เดี๋ยวสิปลูกแปลงใหม่ให้พี่น้องเบิ่ง ใช้ได้ค่ะ ใช้ได้ ลำใหญ่ดีค่ะพี่น้อง เฮ้ย เหรอค่ะ บ่ได้ลอกกาบไว้นะคะ อ้อยนี่จะบ่ลอกกาบไว้เลย ปล่อยธรรมชาติเลยค่ะ ปล่อยให้ธรรมชาติดูแลไปเลยนะคะ หญ้าก็หลายอยู่เด้อค่ะพี่น้อง บ่เกิดก็มี นี่บ่ได้ซ่อม บ่ได้เข้ามาเบิ่งจักเทื่อ พี่น้องเบิ่งลักษณะใบ ใบสูงชันดีค่ะ ตอนแรกอะค่ะ ได้พันธุ์มานะ ได้มาหลายอยู่ค่ะพี่น้อง แต่เฮาบ่มีเวลาบริหารจัดการแปลง บ่ได้รื้อแปลงปลูกจักเทื่อ มันก็เลยเฮ็ดให้ท่อนพันธุ์ที่เฮาได้มาน่ะ มันแห้งมันเหี่ยวค่ะพี่น้องค่ะ บ่ได้ชำ บ่ได้อิหยังไว้เลยเด้อค่ะ คือปล่อยกองไว้เลย ทีนี้พอมาเลือกเอาเฉพาะอันลำที่คิดว่ายี่ได้เอามาปลูก มันก็เลยบ่เกิดเบิดค่ะพี่น้อง อยากเบิ่งเรื่องใดค่ะ ให้คอมเมนต์เข้ามาค่ะ เดี๋ยวสิถ่ายทำให้เบิ่งใกล้ๆก็ได้ ถ้าพี่น้องอยากเบิ่งในเรื่องใดนะคะ โอเคเลยค่ะพี่น้อง โอเคเลย แต่ยังบ่แน่ใจในเรื่องของการล้มนะคะ ถ้าโดนพายุจะเป็นจั่งใดนะคะ เพราะว่าท่อนพันธุ์ที่เฮาปลูกไว้นี่กะบ่ได้ว่าถมหนา บ่ได้ว่าถมลึกนะคะพี่น้อง ต้องรอเบิ่งว่าถ้าฝนเยอะๆ แล้วท่อนพันธุ์สิเป็นจั่งใด ต้นอ้อย กออ้อยสิเป็นจั่งใด สิล้มบ่นะคะ เฮายังบ่ได้กลบตอเลยเด้อค่ะ บ่ได้กลบดินเลย คือปล่อยแบบให้เขาขึ้นมาเลยนะคะพี่น้อง วางสายน้ำไว้ ใช้ได้นะคะ ถ้ามันเกิดสม่ำเสมอ การแตกกอ การเติบโตถือว่าโอเค อ้าว คุณผู้ชายเพิ่นย่างไปทางใดแล้วล่ะคะบัดนี้ ย่างไปเรื่อยๆ ค่ะพี่น้อง โอ้ ตรงนี้บ่เกิดเลย โอ้ ลำใช้ได้เลยค่ะ กอใหญ่ กอใหญ่ดีอยู่ค่ะพี่น้อง นี่นะคะ เข้ามาถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งคลิปแรกนะคะ เดี๋ยวพี่น้องอยากรู้เรื่องอันใด ให้สอบถามเข้ามา ให้คอมเมนต์เข้ามานะคะ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งนะคะ คลิปนี้กะฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าพี่น้องอยากรู้เรื่องใดที่เกี่ยวกับอ้อยพันธุ์ใหม่นะคะ ให้พี่น้องคอมเมนต์เข้ามา แต่พี่น้องอย่าฟ้าวถามเรื่องชื่อพันธุ์นะคะ เพราะว่ามันรอการรับรองจากกรมวิชาการเกษตรอยู่ ซึ่งบ่แน่ใจว่าพันธุ์นี้สิได้รับรองตอนใดนะคะ ชื่ออาจสิเปลี่ยนไปจากที่เฮาได้มาก็ได้นะคะ พี่น้องขา แต่ถ้ามันโอเคในเรื่องของสีน้ำ ในเรื่องของอัตราการเติบโต ในเรื่องของลำที่มันบ่แตก บ่แมง บ่มีโรค กะถือว่าโอเคค่ะ พี่น้องกะติดตามกันต่อไปค่ะ พี่น้องคะ คลิปนี้กะฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ พี่น้อง สวัสดีค่ะ